ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมา กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์ สำนักงานสหกรณ์จังหวัดร้อยเอ็ด ได้ลงพื้นที่เพื่อสัมภาษณ์เกษตรกร สมาชิกสหกรณ์การเกษตรปฏิรูปที่ดินสุวรรณภูมิ 3 จำกัด ซึ่งได้เข้าร่วมโครงการยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตร โดยมีวัตถุประสงค์หลักคือ ยกระดับสินค้าเกษตร สู่มาตรฐานสินค้าเกษตรปลอดภัย GAP และ GMP การลงพื้นที่ครั้งนี้ได้ดำเนินการณแปลงเกษตรกรสมาชิกในพื้นที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
วันนี้เราก็มา สวนนะครับมาเยี่ยมชมสวนของพ่อจริตดำนินนะครับ ซึ่งเราก็มาพบกับแม่ปั้นนะครับ ผู้ดูแลสวนนะครับต่อไปนี้ก็ใส่แม่ปั้นครับแนะนำว่าในสวนของแม่ปั้นนี่สิมีพืชผักอหย่างแน่นะครับเชิญเลยครับแม่ปั้นครับ
จ้ะ จ้ะ <laughs> จ้ะ จ้ะ แปลงนี่ก็ผักพองจ้ะ
ผักพอง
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 จ้ะ
ภาษาลาวเอิ้นผักพองแต่ภาษากลางนี่เอิ้นผักอีหยังวุ
เป็นผักพอง <laughs>
ครับถัดมานี่เลยครับแม่ปั้น
อันนั้นก็ผักอันพาย
อันนี้เป็นผักพาย
ใหญ่ผักพายใหญ่
นะครับ เป็นผักพายไงนะครับยับไป
จ้ะ จะประดอกมัน
ทางพุ่น
ขายเอาดอกเอาต้นขายได้เบิด จ้ะ
ทางนี้ก็สิเป็นผัก นี่ยังก่อผักกระแยงบ่แม่นบ่แม่ปัน
อันนี้ผักขะแยงจ้ะอันนี้ผักขะแยง
อันนี้เป็นผักกระแยงนะครับถัดไปเป็นผักบอวะ
ผักชีบออันนั้นผักชีบอ
ครับเป็นผักขี้บอนะครับ
จ้ะ ผักชีบอ
ภาษาลาวเขาเอิ้นผักขี้บอ นะครับ รอบๆนั่นก็สิมีกล้วย มีตะไคร้
จ้ะ กล้วยตะไคร้
ครับเราก็มีผักพื้นบ้านทั่วๆไป
จ้ะ
นะครับ ที่แม่เราเห็ด นะครับ ส่วนในบ่อนี่ก็มีเลี้ยงปลานำ
จ้ะ
นะครับ
เลี้ยงปลาปล่อยปลานำ
แล้ว ปลามันบ่กินผักเราบ่ครับแม่
ก็กินอยู่กินแหนกินอันนี้ปล่อยใส่ให้มันกินแหน ออก มันเอาแหนบ่ไหว <laughs> ปล่อยใส่มันกินแหนสวย
เป็นปลากินพืชเนาะแม่ปันเนาะ
<laughs> จ้ะกินปลากินพืช
ปลากินพืชเป็นพืช ครับ
เราก็เก็บขายเนาะครับแบบ
จ้ะ
นี่แหละ
เป็นมัดเป็นมัดจั่งซี้เนาะครับ
จ้ะ จ้ะอันนี้ละ
จั่งซี้ขายมัดเท่าใดครับแม่
อันนี้มัดไว้นั้นบ่พอกำอันนี้มัด
อันนี้บ่พอกำอันนี้มันน้อยเนาะ
นี่
จ้ะมัดละ10 บาทอันนี้เก็บไว้ให้แม่ค้าจ้ะ
ที่แม่เราเก็บไว้อันนี้มาละ10 บาทนะครับ นี่มีแม่ค้ามารับฮอด
จ้ะ
นะครับ
นี่ในนี่ก็300
สำบายเลยแล้วข้างหลังล่ะครับแม่ข้างหลังมีหยังแหน่
อันนี้ก็ผักอันนี้ ผักบุ้งกีบมันกำลังสิปลูกกำลังสิ ติด อันนี้ผักบุ้งกีบกำลังติดก็หน่อหอม อันนี้ผักบุ้งกีบ ก็ได้ขายเป็น
กินจั่งใด
อันตลอด กินกับป่นคือกัน
อืม
กำลังปลูกกำลังติด
เออกำลังติดเนาะติดยากบ่ครับ
มันบ่แม่น ยากอยู่ปีนี้ยากเฮ็ดยาก ซุปีมันได้ขายโลด
อืม
ปีนี้เฮ็ดยาก
มีเฮ็ดยากเนาะ
ผักนี่จ้ะ
ส่วนมากก็อยู่นี่ก็สิปลูกเป็นผักน้ำเนาะครับ
จ้ะผักน้ำ สวนผักน้ำเน้นผักน้ำหลายกว่า
เอาแล้วน้ำเราได้ มาจากทางฝั่งพุ่นบ่
จ้านี่น้ำในนี่
เขาเอิ้นมาคลองอิหยังก่อครับ
ในห้องแหห้องแห
ห้องแฮ
คลองแฮ
เป็น
จ้ะ
เนาะ
ห้องแฮครับเป็นหนองน้ำสาธารณะ
น้ำจากห้องแหเลย
โอ้ติดหนองเลยเนาะ
ขนาดใหญ่
จ้ะ
แม่นครับ
น้ำมีขาดมีนี่บ่แม่
บ่ขาดบ่ขาดจักเทื่อ
บ่ขาดมีตลอดเนาะ
มีตลอด
เป็นตาอยู่เป็นตาอยู่อากาศก็ดีนะครับแม่
จ้ะ จ้ะ
เนาะ โอเค
แต่มันยากมันบ่ได้ทันได้เฮ็ดเอาสวนนี่มีแต่หญ้า <laughs> พองที่เก็บแล้ว
นี่เทิงอันบักถั่ว
อันนี้
เทิงบักอือ
ปีนี้มันยากมันบ่ได้เฮ็ดเอานี่ผักพองที่เก็บแล้ว
นี่มันจะเป็นแบบนี้
ตัวผักพอง จ้ะ
พอง
อันนั้นผักพองอันนี้ผัก
นี่แหละ ผักในสวนอันนั้นผักพาย
พูนผักพายว่ะ
ครับผักพายน้อย
ส่งให้เพิ่นก็3 กำ 20 ผักมัน
ส่ง3 กำ20เพิ่นก็ไปขายกำละ10
จ้ะ
บาทเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็ผักขะแยงก็ผักขี้บ่อทั้งใต้
ผักที่ขึ้น